สนับสนุนโดย Toyota All New Sienta True Move H สี่ จี Plus ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของสัปดาห์นี้หนุ่มเสิร์ฟพูดน้อยที่ชอบสื่อสารผ่านเสียงเพลง
สวัสดีครับ นพรุจสีม่วงนะครับ ชื่อเวิลด์นะครับชื่อเล่นเรียนมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ดุริยางคศาสตร์เอกกีตาร์ไฟฟ้าครับนอกจากเรียนแล้วก็เล่นดนตรีกลางคืนด้วยครับเคยเคยเล่นครับแต่ตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วร้านก็ปิดไปครับ แค่นั้นครับ ที่เริ่มร้องเพลงมาจากการเล่นกีตาร์ก่อนครับตอนเริ่มเล่นกีตาร์ก็เคยไปเรียนเรียนอยู่ได้แป๊บเดียวครับแล้วก็ออกครับเพราะว่า ทำหนังสือโน้ตหาย จริงๆผมเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรช้าครับ แค่แค่ตอบช้าเพราะว่าต้องคิดก่อนตอบครับ
เพื่อนเป็นคนช้าอย่างนี้เหรอครับ
ปกติก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
เวลาอยู่ด้วยกันคุยกันบ้างไหมอ่ะ แล้วเอ้ยคุยกันให้ดูหน่อยดิ
เป็นไงบ้าง การร้องเพลงสำหรับผมมีความหมายมากครับเพราะว่า มันช่วยให้ผม ระบายต่างๆในในใจมันระบายได้ดีกว่าการเล่าให้คนอื่นฟัง ตอนร้องเพลง นึกถึงเรื่องตัวเองครับ เรื่องที่ตัวเองเจอมาอะไรก็แล้วแต่ครับเพราะว่า มันก็ออกจากตัวเองอีกที ถ้าโค้ชหันมาผม ก็ต้องดูก่อนครับว่าบนเวทีผมรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย แต่เขาคงไม่หันมาหรอกครับ
รักเธอรักเธอ ที่เคยพูดไป นานเท่าไร คำนั้นยังคงเดิม หมดไปแล้ว ทั้งใจ ไม่อาจรักเธอมากเกิน เท่านี้ ไม่ขอ มากมาย เพียง คำพูด คำสุดท้าย จะรักแค่เธอ ไปจนวันตาย หมดสิ้นแล้ว ทุกสิ่ง ฉัน ไม่รู้ว่านานแค่ไหน วันที่ฉัน หมดลม หายใจ แต่ใจฉัน ยังคง รัก เธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเวิด์ลนะครับ
เวิด์ลที่แปลว่าโลกเหรอครับผมโอ้
ครับ
โหชื่อใหญ่มาก
ครับ
คุณร้องเหมือนคุณชาติเลยคุณรู้จักชาติไหมครับ
ครับ
รู้ครับนี่คือรู้จักกันใช่ป่ะ
ครับพี่ครับเป็นเป็นพี่เป็นรุ่นรุ่นพี่ที่เคารพกันครับ
อ๋อโหนวลเหมือนกันเลยอ่ะเมื่อกี้ก็เล่นกีตาร์เองด้วยใช่ไหมครับ
มาด้วยใช่ไหมไอชาติ ชาติ ชาติ
โอ้ สวัสดีครับเล่นดนตรีด้วยกันป่ะครับ
ครับเคยเคยเล่นครับเคยก็เล่นเล่นครับเล่นเล่นด้วยกัน เล่นครับพี่
ชาติช่วยโฆษณาเวิด์ลให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะครับพี่
ให้ชาติช่วยโฆษณาเวิด์ลแบบเล่า อะไรเกี่ยวกับเขาให้เราฟังนิดนึง
เผาเพื่อนนิดนึง
ดีครับพี่
ดีนะ
คือดีมากครับเอ่ออารมณ์ผมว่าผมเชื่อในเรื่องอารมณ์เขาครับพี่
ครับ
ครับพี่
อารมณ์
ไม่ต้องคุยเยอะครับชาตินี่เขาอยู่ค่ายเดียวกับผมเขาก็จะเป็นคนคุยแบบนี้แหละถามคำตอบคำถามคำตอบคำ
ครับ
เขาคุยกันแบบนี้ค่ะ
กูกูรู้สึกว่าเราเหมือน ดูการ์ตูนหนังเรื่องสล็อตแล้วคุยกัน
เวิด์ลร้องเพลงอยู่ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ยังเรียนอยู่ครับ
ที่ไหนยังไงครับ
เรียนอยู่ศิลปากรครับ
อ่า
ศิลปากรนี่ ศิลปากรนี่หายห่วง
ตอนนี้อยู่ปีสี่ครับ
อ๋อใกล้จบแล้ว
คือผมขออนุญาต ชื่นชมก่อนนะครับ เมื่อกี้ที่หันมาไม่ต้องนึกเลยนะว่าเป็นคนแรกหรืออะไร คือผมได้ยินคุณทุกคำเลย
อืม
ก็เลยกด ถ้าจะเลือกผมไม่ต้องเลือกผมว่าเป็นคนแรก เลือกเพราะผมได้ยินทุกคำคุณจริง ๆ และผมเข้าใจคุณ
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะพูดถึงคนกดคนที่สอง การร้องเพลงมันเป็นทุกอย่างของชีวิตนักดนตรีอะของนักร้องอย่างพวกเราอะค่ะ มันสื่อทุกอย่างได้หมด เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่า World จะมาอยู่กับดาแล้วมาร้องเพลงกับดาก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
ขอบคุณครับ
<laughs>
คุณหันไปถามรุ่นพี่ของคุณว่าอยู่ที่ไหนแล้วมีความสุขและอบอุ่นที่สุด
เขาจะตอบว่าอยู่กับสแตม เพราะเขาอยู่ด้วยกันมาก่อนไง
เขาอะอยู่ทีมสแตม แต่ว่าชาติเนี่ยอยู่ค่ายเดียวกับผม
อ๋อ
อ่าผมกำลังจะบอกคุณว่าคุณแค่หันไปถามว่าชาติอยู่กับใครดี เดี๋ยวชาติเขาจะตอบคุณเอง หวังว่าเราจะเจอกันที่ค่ายนะชาตินะ
ครับพี่
เฮ้ย อย่าเอาต้นสังกัดมาบีบคั้นกันอย่างนี้ดิวะ คือชอบมากนะ คืออาจจะไม่ใช่สายเล่นกีตาร์หรือว่าอะไรอะแต่ฟังแล้วได้ใจมากเลย โดนเข้าใจทุกคำที่เมื่อกี้ร้องออกมาแบบดีมากๆเลยชอบมากๆ ถ้ามาอยู่ด้วยกันผมอาจจะเปิดโลกทัศน์ใหม่กับคุณนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยมีศิลปินที่อยู่ในทีมแบบเล่นกีตาร์แบบ feel นี้มาก่อน ก็รับไว้พิจารณาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ เลือกเลยนะครับ
เอาละครับ ถึงเวลาที่เวิร์จะต้องเลือกแล้วครับ เชิญครับ
เลือกพี่โจครับ
ยอด <laughs> โอ้โห โดนมากอะโดนมาก โดนมาก ขอบคุณที่พาเพื่อนมานะ
ฉันรู้แล้วว่าทำไมเลือกพี่โจ
โดนมาก เดี๋ยวเราเจอกันเว้ย
เจอกันเจอกันเพราะมากเลยอ่ะ ฉันรู้ว่าน้องจะไปปาร์ตี้โฟมกับพี่แน่ๆเลยอ่ะ
ไม่นึกว่าจะเลือกนะ เพราะคนละทางเลย
แต่สุดยอดเลยนะ
โอ้โห โดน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 
นึกถึงแบบแนวแบบพี่ทีชัยเดชเลยอะ
ชื่อเขาสะกดยังไงนะ
แต่ แต่เราพี่
ชอช้างสระอาตอเต่าสระเอ
ด้วยชาติ
Blind Audition สัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างคะพี่กบ
เรียกว่าสนุกแล้วก็เข้มข้นสุดๆ จริง ๆ เลยนะครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ผ่านเข้าสู่รอบ Blind Audition ด้วยค่ะ
และสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากที่จะให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันแบบสดๆ ตอนออกอากาศอยู่นะครับ หรือว่าจะติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเขานะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ The Voice by True Move H สี่ จี Plus ได้ที่ App Store หรือว่า Play Store ครับ
Blind Auditions ในสัปดาห์ที่ สาม ได้จบลงไปอย่างสนุกครบรส โดยตอนนี้โค้ชก้องได้ลูกทีมเพิ่มไปอีก สอง คน คือคุณโอ และคุณเบิร์ตรวมเป็น หก คน โค้ชดาได้ลูกทีมเพิ่มไปอีก สาม คน คือคุณคิมิโกะ คุณชมพู และคุณปิ๊ดรวมเป็น หก คน โค้ชโจอี้บอยได้ลูกทีมเพิ่มไปอีก สอง คน คือคุณนัทและคุณเวิร์ลรวมเป็น ห้า คน และโค้ชสิงโตได้ลูกทีมเพิ่มไปอีก สอง คน คือคุณแบงค์และคุณอ้อมแอม รวมเป็น เจ็ด คน ผ่านมาครึ่งทางที่ว่างสำหรับผู้เข้าแข่งขันก็เหลือน้อยลงไปทุกที สัปดาห์หน้ากลับมาสนุกและลุ้นกันต่อว่า เสียงร้องของใครบ้างจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปใน The Voice Season ห้า
พี่ขออนุญาตเอาหมอนฟาดศิลปินในดวงใจหนูสักทีได้ไหมจ๊ะ